งานศิลปะของไทย ขายดีแค่ไหนในตลาดโลก ตลาดศิลปะโลก มีมูลค่ารวมราว 60,000 ถึง 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี สหรัฐอเมริกาจีนและสหราชอาณาจักร ครองส่วนแบ่งกว่า 70% เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเพียง 5% ศิลปะไทย ยังไม่ถึง 1% ของการซื้อขายรวม แต่ราคาประมูลของศิลปินไทย เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 8-12% ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ตลาดสำคัญคือฮ่องกงสิงคโปร์และญี่ปุ่น อันดับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิงคโปร์มาเป็นอันดับหนึ่ง อินโดนีเซียตามมาเป็นอันดับสอง ไทยอยู่ราวอันดับ 3-4 คู่กับฟิลิปปินส์ เวียดนามและมาเลเซียยังเป็นตลาดดาวรุ่ง ปัจจัยหนุนการเติบโต ศิลปะไทยมีเอกลักษณ์ ผสมความเป็นท้องถิ่นกับร่วมสมัย กระแสเอเชียบูมทำให้ศิลปินอาเซียนเป็นที่สนใจ โซเชียลมีเดียและ NFT เปิดทางให้ศิลปินไทยเข้าถึงผู้ซื้อต่างประเทศได้ตรง สรุป ศิลปะไทยเป็นตลาดเล็กแต่โตเร็ว ยืนอยู่ในอันดับ 3-4 ของภูมิภาค แม้ยังห่างจากสิงคโปร์และอินโดนีเซีย แต่มีศักยภาพก้าวขึ้น หากสร้างระบบสนับสนุนและเครือข่ายการขายที่แข็งแรง